สวัสดีครับพบกับรายการ
Advanced Gamer
นะฮะวันนี้เราจะมาเราจะมาเรามา เออใช่เราจะมาสอน Redstone Tutorial กันนะฮะใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
<laughs> วันนี้เราจะมาไอชื่อรายการอะไรดีวะ อืม Advanced เอาเป็น Advanced Redstone แล้วกันนะฮะ โอเคฮะ เรื่องปลาดอกไม้อะไรสัตว์ โอ้ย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 อะไรอะโอ้โอ้ได้ diamond ด้วยโอ้ช่างแม่งนะ อันนี้คือเซิร์ฟเซิร์ฟผมนะ เปิดเล่นๆเนี่ย เปิดเล่นในหมู่เพื่อน ก็มีอยู่แค่นั้นแหละฮะ โอเคฮะ วันนี้เราจะมาสอนคนเดียวนะฮะ <laughs> แล้วให้ไอ้นี่มาช่วยนะฮะ มาช่วย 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 เป็นพิธีกรอีกคนหนึ่งฮะ อยู่คนเดียวแล้วมันว้าเหว่นะฮะ โอเคฮะ เอาเป็นว่า เออเอาไงดีวะ กู โอเคฮะ วันนี้เราจะสอนคุณซันไปด้วยเลย Redstone Tutorial สอนแม่งในคลิปนี่แหละ เออผิด เออแบบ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 อันนี้พอฮะ เออ เอาเป็นว่าเราจะไม่สอนขั้นพื้นฐานฮะ ขั้นพื้นฐานอย่างเช่นเออ redstone มันไปได้กี่บล็อกนะฮะไปได้สิบห้าบล็อกงี้นะฮะ เราจะไม่สอนฮะ แม่งไร้สาระฮะ พวกคุณรู้พวกมึงฉลาดแล้วนะฮะ เราจะมาสอน เอออ้าวหายไปไหนวะเอียซันหายอยู่ข้างบนแล้วนะ
ดู
ปลาดอกไม้
เจ้าส่งดอกไม้
ปลาดอกไม้อย่างเงี้ยพอแล้วมึงอ่ะ โอเคฮะ อืม เราจะไม่ต้องการใช้ วันนี้เราจะมาสอนสอน T flip flop T flip flop รู้จักไหมครับ T flip flop
อะไรนะอะไรแฟบๆนะ
T ฮะ
<laughs> อะไรแฟบ
T flip flop ครับ T flip flop
ๆอ๋อไม่รู้ว่าไม่รู้
โอเคฮะจะโง่ต่อไปนะฮะ T flip flop ก็คืออะไรฮะ
<laughs>
T flip flop คือคือ คือปุ่มนะฮะ ปุ่มจะสามารถกดปุ๊บเนี่ยฮะ กดปุ๊บจะมีแสดงสถานะเหมือนสวิตช์นะฮะ กดเนี่ยนะไฟมันจะไม่ค้าง แต่ถ้าเป็นแบบ T flip flop นะฮะ กดปุ่มปุ๊บไฟมันจะค้างเหมือนไอ้ตรงนี้นะฮะ โอ้ท้องฟ้าเริ่มมีมิดแขนเขาเริ่มเย็นเย็น
โอ้เออ
ชิพีกอะชวิงเฮียมืดโอเคนะฮะ อืมปิดปรับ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 ก่อนบายโอเคฮะ สว่างขึ้นเยอะเลย โอเคครับสอน T flip flop กันนะฮะ มันจะมีอยู่สองแบบครับ มีอยู่สามแบบนะฮะ ที่ผมรู้ อย่านิ่งสิพี่ โอเคฮะ
เออเออ
เขาจะมาเป็นตัวประกอบนะฮะ
ตึ๊ดตึ๊ดเออ
ครั้งแรก เอ่อ มีอยู่สองแบบนะครับ แบบแรกนะฮะ จงดูนะฮะ มันจะ มันจะอยู่ใน Minecraft Wiki ฮะ มันจะต่อมั่วเหมือนต่อมั่วฮะ มันจะต่ออย่างเงี้ย ต่ออย่างงี้ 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 มันจะต่อมั่วเลยนะฮะ เหมือนต่อมั่วเลยฮะ ไม่ต้องอุดหรอก มันจะต่ออย่างนี้ ต่ออย่างนี้ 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 แล้วก็ต่ออย่างนี้ ต่ออย่างนี้ ต่ออย่างนี้ที่อะไรกูไม่เข้าใจเหมือนกันนะฮะ อันนี้คือ T Flip-Flop ใน Minecraft Wiki นะฮะ เอออยากรู้ก็ถ้าคุณฉลาดพอคุณเข้าใจคุณก็เดี๋ยวผมส่งลิงก์เว็บ ให้เอาลิงก์เว็บไว้ใต้ description ใช่ป่าวะ ดิดิกูรีเนี่ย
เออใช่
อ้าวเก็บไม่ได้ของเต็มฮะ
แล้ว ของไม่ได้เต็มแล้วทำไมเก็บไม่ได้
ผู้มีแอปเปิลทองด้วยจะถามมาจากไหนฮะ ผมเป็นหัวเซิร์ฟผมแจกได้ บักแน่เลย โอเคนะฮะ ตอนถ่ายไปสักพักนะฮะ แม่งจะมีสายฟ้า สายฟ้าประมาณ เอ่อ ตรงมุมซ้ายบนนะฮะ เอาเนี่ย ไม่ใช่สายฟ้าในเกมนะฮะ มันเหมือน Minecraft ผมบักเหี้ยสักอย่าง ปิ้งปิ้งเปี้ยงก็ช่างหัวแม่งนะฮะ ไม่ต้องใส่ใจนะฮะ โอเคนะฮะ เราจะมาสอนพื้นฐานก่อนนะฮะ ใช้ sticky piston ครับ ง่ายสุดฮะ อันนี้เป็นวงจร วงจร เอ่อ เอาเป็นตรงนี้ดีกว่า โอเคฮะ ผมจะต่อแบบไม่สนใจใครนะฮะ เอาเป็นว่าสอนก็ดีกว่า ต่อแบบนี้ ต่ออย่างนี้แล้วมันไม่เข้าใจนะฮะ คุณบัตร คุณดาร์กโซครับ รู้ไหมครับว่า sticky piston อ่ะ มันมี อะไรแปลกๆ ถ้าคุณคิดว่าคุณเปิดพร้อมกัน มันจะดันไปด้านไหน ถ้ามีบล็อกอยู่ตรง บล็อกอยู่ตรงเนี้ย หลีกไปดิ เกะกะวะ หลีกไป
<laughs>
อ่ะ เนี่ย เห็นอย่างนี้ใช่ไหม คุณคิดว่าเปิดพร้อมกัน มันจะไปด้านไหนครับ
มันเอ่อน่าจะไปด้าน ด้านขวาผมมั้ง
นะฮะ มันจะไปด้านฝั่งนี้ก่อนนะครับ ฝั่ง ฝั่ง ฝั่งขวาฮะ ขวาของผมนะ ก่อน
<laughs>
เห็นไหมฮะ เห็นไหม คือไม่รู้เพราะอะไรนะฮะ มันถึงไปฝั่งขวาก่อนนะฮะ อันนี้สงสัยน้องเขาจงใจไหมฮะ เพราะว่าถ้าเกิดไปพร้อมกันทุกเกมมันจะคง มันจะ มันคงจะบั๊กอะฮะ นะ แล้วก็ใช้ประโยชน์จากไอ้การไปได้ฝั่งขวา เอ่อ ใช้ประโยชน์ ใช้ประโยชน์จากตรงนั้นนะฮะ มาทำ T Flip-Flop นะฮะ
ที่
T แฟบแฟบแล้วกันนะฮะ จะได้เพิ่มมา
ที่
เพื่อ เพื่อการเข้าใจง่ายของแต่ละคนนะฮะ โอเคครับ เราจะมาบอกอะไรก่อนนะฮะ ถ้าเกิด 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 redstone torch อยู่ข้างล่างฮะ มีบล็อกวางข้างบนนะ ไฟฟ้าจะทำงานครับ ตรงนี้ฮะ อย่างนี้ฮะ อย่างนี้ฮะ อ่ะ งงอะดิ
งงอ่ะ
ไฟฟ้าจะทำงานนะฮะ แต่ต้องมีบล็อกอยู่ข้างบนนะฮะ ถ้าไม่มีก็ไม่ทำงานนะฮะ อย่างนี้นะฮะ ไม่ทำงานนะ ไม่ทำงานนะ เฮียรถไลผ่านวะ ช่างแม่ง โอเค ไม่ทำงานฮะ เราใช้ประโยชน์จากตรงนี้ฮะ เพราะว่ากดทีนึงมันจะไปแต่ด้านขวาใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ใช่ไหมครับ เพราะว่าขวามันจะไปก่อน
ใช่ใช่
พอดึงกลับ พอพอสวิตช์ออกนะขวาก็ดึงกลับก่อนสวิตช์ piston ก็ดึงมาทางขวาใช่ไหมครับ แล้วก็
ใช่ครับ
ใช้ redstone torch ฮะ redstone torch มันจะมี delay ของมันนะฮะ ค่าอีเท่าไหร่กูก็ไม่รู้นะ แต่แม่งจะมี delay ดูนี่นะฮะ มันปิดวงจรไงไม่รู้อ่ะ ช่างแม่งฮะ ปิดวงจรไปเถอะ เดี๋ยวผมจะไปอธิบายให้หลัง เดี๋ยวอ๋ออ๋อสีฟ้า ดูนะฮะ ดูข้างหลังฮะ ไฟทำงาน Infinity มาดูข้างหลังครับ ไฟทำงานใช่ไหมครับ เราจะมาเชื่อมต่อกับปุ่มงานนะฮะ
ทำงานครับ
ดูนะครับ
ไฟไม่ทำงานครับ
เห็นไหมฮะ ไม่ทำงานนะครับ เพราะว่าบล็อกมันไปอยู่ฝั่งนี้แทนครับ มาทำไงครับ พอปุ่มเนี่ยฮะ
สุดยอด
ส่งไฟมาเออส่งไฟมาทั้งสองฝั่งนะฮะ เอ่อ ไอเนี่ยมันจะหุบนะฮะ มันจะหุบ ไอฝั่งขวามันจะหุบใช่ไหม พอหุบปุ๊บบล็อกก็จะไปฝั่งขวาไฟทำงาน
ใช่ใช่
แล้วพอปุ่มอ่ะ แล้วฝั่งซ้ายมันก็จะดันกลับใช่ไหมครับ ไอ้ดันมา
ใช่ครับ
ดันมา อธิบายอย่างดีวะ คือ พอกดปุ๊บ ตรงนี้จะดับ ฝั่งขวาจะหุบใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ไอ้นี่ดิเอาของอันตรายออกไปเลย ออกไป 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 ออกไปเฮ้ยดีมาก อยู่ในครัวเออ ฝั่งขวาจะดับใช่ไหมครับ ฝั่งซ้ายจะดัน
เออ
ดันไปฝั่งขวา ทำไมครับ เพราะว่า redstone torch ครับ redstone torch มันทำงานอยู่ ฝั่งซ้ายเลยทำงานใช่ไหมครับ แล้วแต่ฝั่งขวามันดันกลับไม่ได้ครับ
เออ
เพราะฝั่งซ้ายมันดันก็อยู่ พอกดอีกทีปุ๊บ ฝั่งฝั่งขวาต้องดันกลับใช่ไหมครับ ดันกลับก่อน แต่มันดันกลับของมันอยู่แล้ว ฝั่งซ้ายเลยดันกลับแทน ฝั่งขวาก็เออเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับวนไปเรื่อยๆนะฮะ อ่ะ เป็นไงฮะ ลองกดใหม่อีกทีหนึ่ง เห็นไหมครับ
ติด
ดับแล้วใช่ไหมฮะ
ดับแล้ว
โอเคฮะ ต่อไปอีกวงจรหนึ่งนะฮะ ตอนนี้สอนไปสองวงจรฮะ อีกวงจรหนึ่งไปหาใน Minecraft Wiki เอานะฮะ เป็นวงจรที่เหี้ยยากๆนะ ใช้ piston เออว้าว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 กูเสกออกก็ได้เว้ย เหมือนแอดมินทุกอย่าง อีกอีกวงจรหนึ่งนะครับ ไอ้วงจรที่ผมสอนไปเมื่อกี้ใช้ piston ก็ได้ครับ แต่ delay มันมันจะมี delay ฮะ ต่อไปฮะ เป็น วงจรไฟฟ้ากระแสไฟฟ้า แลบนะฮะ ส่งไฟฟ้าด้วยความรวดเร็วนะครับ เราจะมาบอก piston เอ้ยเออ <laughs> piston อีกละ repeater นะฮะ ค่า delay repeater มันรู้สึกจะ กดครั้งหนึ่งเนี่ยเนี่ย ศูนย์จุดหนึ่ง วิ ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดสี่ มันจะไปที่ ศูนย์จุดสาม นะครับ แล้วก็ เชื่อมต่อไปที่ปุ่มเป๊ะ โอเคฮะ แล้วก็ไปผ่านหน้าบ้านคุยอีกแล้ว อ่ะ เราจะสังเกตเห็นว่าประตูปิด ปิด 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 ซันโอ้เออคุณ
ประตูปิดอยู่
Infinity ดูประตูดีๆนะฮะ
เออ
เร็ว เร็วโคตรนะฮะ
ใครจะเข้าทัน
คือมันจะ เป็นกระแสเออเป็นเป็นวงจรที่ส่งกระแสไฟฟ้า ศูนย์จุดหนึ่ง วินะฮะ คือเมื่อไฟมาส่งถึงตรงนี้นะฮะ ตรงนี้นะฮะ คุณคุณ Infinity มาดูเลย ตรงเนี้ย โอ้ยเหี้ย เมื่อไฟส่งถึงตรงนี้นะครับ redstone เนี่ยมันจะดับ delay ของมันคือ ศูนย์จุดหนึ่ง วิ พอดับปุ๊บ ตรงนี้จะทำงานนะครับ ตรงนี้จะทำงาน พอทำงานปุ๊บประตูก็จะเปิด delay ของมันก็จะ ศูนย์จุดหนึ่ง วิ เป็น ศูนย์จุดสอง วิเมื่อกดไปเนี่ย ศูนย์จุดสอง วิ ประตูจะเปิดนะฮะ ส่วน วินาทีที่ ศูนย์จุดสาม นะฮะ ศูนย์จุดสาม นะฮะ
เออ
repeater จะทำงานนะฮะ ทำให้ตรงนี้ดับ มันก็เปิดปิด เปิดปิดด้วยความรวดเร็วฮะ อธิเข้าใจไหมครับเนี่ย อธิบายไป
เข้าใจครับ
โอ้ ฉลาดนะเนี่ย กูยังไม่เข้าใจเองเลย
<laughs>
โอเคครับ เราจะมาดูข้อเสียของ sticky piston นะฮะ เมื่อ เมื่อ เมื่อมาทำงานเร็วไปนะครับ มันจะเป็นอย่างนี้ ดันกลับไม่ทันนะฮะ ไม่ ไอ้เหี้ย กด กดไอ้นี้ไปหน่อย เห็นไหมฮะ คือเขาแก้บั๊กเอาไว้นะครับ ไว้สำหรับ เพราะว่า เอ่อ คุณลองไปโหลดเบต้า หนึ่งจุดเจ็ดจุดหนึ่ง มาครับ เขาจะเป็นวงจรอะไรสักอย่างนั่นแหละ มันจะปั๊ม ปั๊มบล็อกได้ฮะ ช่วงนั้นก็ปั๊มบล็อก
ถูก
ปั๊มบล็อกเอา diamond ตลอดเลยครับ โคตรมันเลยฮะ
<laughs>
เอาไว้ปั๊มบล็อกนะฮะ คือ มันจะเกิด bug นะฮะ คือเขาเลยต้องยอมให้มัน ศูนย์จุดหนึ่ง วิเนี่ย คือมันไม่ยอมทำ ไม่ให้ทำงานฮะ เราก็ใช้ประโยชน์จาก เออเฮีย ศูนย์จุดหนึ่ง วิเนี่ยให้เป็นประโยชน์นะฮะ เอ้ย ให้ piston ดันกลับไม่ ไม่กลับ ให้ ให้ piston ดัน ดันแล้วมันไม่กลับเป็นประโยชน์นะฮะ แล้วก็เอา redstone หอยไปข้างล่างครับ เป็นไงฮะ โอเคครับ กดเลยครับ กดเลยครับ กดเลย กดเลย กดเลย
โย
เห็นปะ ทำงานใช่ไหมฮะ กดอีกทีฮะ
สวัสดี
หายไปละไม่ทำงานฮะ
จุ๊บ
เห็นไหมครับ มันเป็นวงจรปุ่มนะฮะ ถามว่าทำไมมึงไม่ใช้สวิตช์ไปแทนนะ ทั้งที่จะต่อวงจรยุ่งยากขนาดนี้ฮะ ทำไมครับ ปุ่มแม่งเท่กว่าใช่ไหมครับ ดูยังไงก็เท่กว่าใช่ปะ เออ นั่นแหละฮะ
เป็นเท่ครับ
วงจรนี้ครับ สั้นกว่านะฮะ จะทำอย่างนี้ก็ได้แป๊บนึง วงจรนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ ยาวกว่านะฮะ ยาวกว่าวงจรเมื่อกี้ แต่ว่าวงจรนี้มัน มันแบบไม่สูงนะฮะ มันไม่เกินพื้นที่เยอะเท่าวงจรที่แล้วฮะ แต่วงจรนี้มันเน้นความยาวครับ ยาวกับใหญ่ครับ คุณจะเลือกอะไรครับ
ยาวครับ
ครับ ผมยาวใหญ่แรงครับ
<laughs>
เร็วด้วยฮะ โอ้ย พอแล้วพอแล้วเฮ้ย เดี๋ยวติดเลทนะ โอเคฮะ คลิปต่อไปเราจะมา มา มาทำอะไรเนี่ย มา เออ เดี๋ยว จะออกมาเรื่อยๆครับ พวก redstone นะฮะ ไม่ แน่ๆที่แน่ๆครับ ผมผู้กำกับรายการฮะ แล้วก็อาจจะมีตัวอะไรโผล่มาเหมือนคลิปนี้ก็ได้นะฮะ โผล่มาจากไหนยังไม่รู้นะฮะ เอ้ย อยู่นิ่งๆนะเว้ย สู่ความโลกเหรอ
โอ้
โอเคฮะ เอาเป็นว่าจบรายการนะฮะ อันนี้คือเซิร์ฟผมนะครับ เปิดเล่นๆนะฮะ ให้แค่เพื่อนเข้านะฮะ game mode อ่ะ มึงเป็น game mode ดิ game mode infinity ศูนย์แชะเสร็จปุ๊บก็วาง ที เอ็น ที ตรงกลางเดียวพอนะฮะ แล้วก็ปักแปะ อย่าไปกลัวฮะ
ชาบูชาบูชาบู
เพื่อ โอ้โอ้ยมีเหล็กด้วย โอเค จบคลิปจบ